สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับมาจะพามาดูที่นานะครับสวยๆสี่ไร่นะครับ สองโฉนดโฉนดแรกอ่ะมันอยู่ติดถนนหนึ่งไร่เก้าสิบแปดตารางวาแล้วไอ้โฉนดที่สองอ่ะมันสามไร่นะครับเป๊ะๆเลยอยู่ด้านหลังประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่นะครับ ประมาณนี้เลย นี่ครับรูปโฉนดโฉนดแรกเนี่ยมันหนึ่งไร่นะครับโฉนดที่สองเนี่ยมันสามไร่นะครับเนี่ยประมาณนี้ ทางสาธารณประโยชน์ก็จะมี ตัดอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับหนึ่งเส้นข้างหลังสามไร่นี่ก็อีกหนึ่งเส้นนะครับโอเคไปเดี๋ยวผมให้ดูว่าเป็นยังไงนี่ครับแปลงหนึ่งไร่เนี่ยทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยเป็นแบบนี้เลย ข้อเสียของมันคือ อ่าเป็นแปลงที่ โรยด้วยหินคลุกเนี่ยครับผ่านหน้าที่ดินเนี่ยประมาณร้อยเมตรไอ้ส่วนที่เห็นบ้านนะครับมันจะเป็นทางยาวเห็นเสาไฟฟ้าไหมครับนู่นน่ะ น่ะเข้ามาจากถนนใหญ่อ่าเขาเรียกอะไรนะถนนราชบุรีผาปกไปจอมบึงไปสวนผึ้งนะครับเนี่ยเข้ามาเนี่ยประมาณแปดร้อยเมตรถึงนี่เลย ไฟฟ้ามีนะครับไฟฟ้ามีประปาก็มีเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับจุดเริ่มต้นที่ดินนะครับ แปลงหนึ่งไร่เนี่ยมันเริ่มตรงนี้ครับผม นี่เลยเนี่ย จากตรงนี้ครับ ยิงยาวเข้าไปเนี่ยประมาณ หกสิบห้าเมตรครับ หกสิบห้าเมตรแต่ผมมองเห็นเสาผมไม่ได้เอาไม้ปักขอโทษทีครับ รีบๆหน่อยแล้วก็จากเสาเนี้ยยิงตามทางหินคุกไปเนี่ยครับ เนี่ยเลยต้นข่อยไปเนี่ยครับประมาณเอ่อสามสิบนะครับสามสิบเมตรนะครับเนี่ย หน้าที่ดินเนี่ยนะ แปลงหนึ่งไร่เก้าสิบแปดตารางวานะครับ ขายทั้งหมดสี่ไร่เก้าสิบแปดตารางวาขายอยู่ที่หนึ่งล้าน สี่แสนบาทนะครับผมโฉนดครุฑแดงทั้งคู่เลยนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้ดูไฟฟ้ามีนะครับเมื่อกี้ผมแนะนำแล้วส่วนประปาเนี่ยเขามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ นี่เลยประปาเนี่ยมาถึงตรงนี้ เนี่ย เนี่ยครับ มีประปาด้วยเออนี่ครับ แปลงนามีประปาผ่านครับผม โอเคนี่ครับจุดที่เราเริ่มตรงนี้ สิ้นสุดตรงนี้นะครับยิงยาวไปถึงต้นเสาไฟฟ้าทางซ้ายมือนะครับผมและส่วนหันหน้าเข้าที่เนี่ยมันก็จะยาวเนี่ยหกสิบห้าเมตรเข้าไปเนี่ย อันนี้เป็นถนนอ่าของอีกแปลงหนึ่งนะของเราเนี่ยมันจะเริ่มตรงนี้ครับเข้าไปนะเข้าไปเลยนะครับแล้วก็อ่าถ้าเราหันหน้าเข้าที่เนี่ยครับหันหน้าเข้าที่เนี่ย หันหน้าเข้าที่นะครับทิศเหนือมันจะอยู่หน้าหน้าผมนะครับ แล้วก็ทาง ทางข้างหลังผมเนี่ยมันทิศใต้ซ้ายมือทิศตะวันออกขวามือเนี่ยที่มีบ้านคนเนี่ยครับอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับ มันเป็นทิศตะวันตกนะครับผม โดยประมาณนี้เลย ครับ ไปเดี๋ยวเราพาเข้าไปดู ว่ามันยาวไกลแค่ไหน นาที่เนี่ยเขาทำอ่ารู้สึกว่าจะทำปีละสองครั้งมั้ง น่าน่าจะใช่นะครับ ตอนนี้เขาก็ทำนาอยู่นะครับผม ที่ผมเดินอยู่เนี่ยมันเป็นทาง ส่วนบุคคลของอีกแปลงหนึ่งของเรามันก็จะเฉียดอ่าพุ่มพุ่มหญ้าไปเนี่ยครับ ยาวมาเนี่ย ยาวมานี่เลย เดี๋ยวผมจะพาเดินดูครับ อากาศดีนะครับตรงนี้ เนี่ย ถ้ามองข้างๆเนี่ยนะครับทางขวามือผมเนี่ย มันก็จะเห็นเป็นทางเห็นเสาไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นทางเข้าเข้าหมู่บ้านนะครับเนี่ยเห็นเสาไฟฟ้าเนี่ย วิ่งออกไปที่เห็นนู่นนะครับเป็นเป็นโรงงาน ทำขนมนะครับติดถนนอ่าลาด จอมบึงไปสวนผึ้งนะครับ ถนนหลักของเขาเรียกอะไรนะถนนหลวง ราชบุรีผาปกครับนั่นน่ะที่เห็นเนี่ยใกล้ถนนแค่นี้เอง ถนนหลวงนะครับ นี่ครับหลักเขตเราจดจบตรงนี้ครับนี่นี่ ยิงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงไปตรงโน้นนะครับประมาณสามสิบเมตรนั่นน่ะเห็นเสาน่ะแล้วก็ยิงออกไปนู่นนะครับ ที่เสาไฟฟ้าน่ะนะครับแล้วก็ยิงมาตรงเนี้ยนะครับเนี่ย ประมาณเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแปลงหนึ่งหนึ่งไร่เก้าสิบแปดตารางวาก็ประมาณเป็นทุ่งแบบนี้ครับเป็นแบบนี้เลย แล้วส่วนอีกแปลงหนึ่งนะครับ อีกแปลงหนึ่ง ที่เห็นอันนี้ผมให้ดูแล้วนะครับ ส่วนอีกแปลงหนึ่งคือแปลงนี้ มันจะอยู่ต่อท้ายจากหมุดตรงนี้ครับ จากหมุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปาดเฉียงขึ้นไปโน่นนะครับเห็นเสาลิบๆนู่นน่ะ นะครับเห็นเสาลิบๆนู่นน่ะ แล้วก็ยิงยาวตามขอบอ่าขอบคะนานะครับที่มีหญ้าขึ้นเนี่ย ยิงไปนู่น แล้วก็วกกลับตรง ตรงหลักนู่นนะครับหลักที่สองนู่นน่ะ นะครับแล้วก็ยิงอ่าวิ่งตายตามคะนามาเนี่ยครับ แปลงข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ นะ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู โดยประมาณนะครับเนี่ยประมาณนี้อากาศดีเย็นสบายครับผม เนี่ยครับ มองตรงนู้นก็บ้านคนนะครับพอมองไปตรงนู้นก็เป็นโรงงานขนมติดกระทางใหญ่เลยครับหนม นู่นบ้านคนแล้วก็จะเลาะทางเข้ามาเนี่ยครับวิ่งเข้ามาเนี่ยครับ สนใจก็ติดต่อเบอร์ผมเข้ามานะครับศูนย์ หก หนึ่ สี่เจ็ดแปด สองเก้าสามเก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เบอร์เดียวกันแล้วครับผม แล้วก็วิ่งมาเนี่ยครับ เลาะบ้านคนตรงเนี้ย จะแล้วจะมีทางเข้า เนี่ยครับ จะมีทางเข้ามาเนี่ยเลย ปื๊บเข้ามาเนี่ย เข้ามาเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยก็มาถึงแปลงที่ดินตรงเนี้ย ประมาณ แปดร้อย เมตรครับผม นี่ นี่ครับ ช่วงหน้าฝนเขาก็จะมีน้ำแบบนี้ เนี่ย นี่แปลงข้างๆนะครับ นี่เลย อยู่ที่ตำบลรางบัว อำเภอ อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีนะครับผม แปลงนี้นะครับ เป็นโฉนดสองโฉนดคู่นะครับ ขายยกสองโฉนดครับผม อยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาหาผมดูนะครับผม โอเค ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ